ผมว่าหลายคนนะครับที่ได้เริ่มต้นเทรดเนี่ยได้มาสักประมาณ 1-2 เดือนเนี่ยแล้วเริ่มมีคำถามกับตัวเองว่าฉันควรที่จะลาออกจากงานประจำเพื่อที่จะมาเทรดแบบเต็มตัวดีหรือเปล่า คลิปนี้เป็นคำตอบครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องมาเริ่มตั้งคำถามก่อนเลยว่าการเป็น full time trader เนี่ยมันคือสิ่งที่คุณนะต้องการจริง ๆ หรือเปล่านะครับซึ่งแน่นอนว่าการเป็น full time trader เนี่ยมันก็มีในเรื่องของที่ว่าเราเนี่ยสามารถที่จะทำงานตอนไหนก็ได้ตื่นกี่โมงก็ได้และที่สำคัญก็คือไม่มีเจ้านายที่มาคอยจุกจิก ซึ่งแน่นอนว่าการเป็น full time trader เนี่ยมันมีเรื่องของความเสี่ยงแน่นอนที่เราเนี่ยจะต้องเจอในแต่ละวันนะครับก็คือเดี๋ยวเราต้องมาเช็คกันว่าเราเนี่ยเหมาะหรือเปล่าที่เราจะออกจากงานประจำเนี่ยมาเป็น full time trader เดี๋ยวเรามา checklist กันนะครับซึ่งแน่นอนเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวก่อนที่เราเนี่ยจะลาออกเนี่ยผมจะแบ่งเป็น 4 หัวข้อ เริ่มจากข้อที่ 1 ก่อนเลยเรื่องของเงินทุน แน่นอนว่าก่อนที่เราจะออกเนี่ยควรที่จะมีเงินทุนที่เราเนี่ยมี เรื่องของเงินเก็บเงินออมอย่างน้อยเนี่ยมีสำรองจ่ายอย่างน้อยเนี่ยคือ6ถึง12 เดือนที่เราเนี่ยจะต้องเตรียมไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่าเช่าค่าใช้จ่ายค่ากินต่างๆ ที่เราเนี่ยเป็น fixed cost ในแต่ละเดือนแต่ละเดือนที่เราเนี่ยได้จัดสรรไว้ก็คือว่าเราเนี่ยใช้จ่ายเท่าไหร่เราก็เก็บเผื่อไว้เนี่ยประมาณสัก6ถึง12 เดือน ต่อมาเนี่ยข้อที่ 2 ก็คือหลังจากที่เราเนี่ยมีตัวของเงินทุนที่เราเนี่ย ได้เตรียมไว้ชัดเจนเนี่ยที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของแผนเทรด ซึ่งแน่นอนว่าการเทรดแต่ละครั้งเนี่ยอย่างที่หลายคนนะครับที่ได้ตามใน EP ก่อนเนี่ยผมก็จะพูดเรื่องของแผนเทรดให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังกัน แผนเทรดสำคัญยังไง แน่นอนว่าการที่เราเนี่ยมีการวางแผน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดการเงิน การเทรด หรือว่าการลงทุนในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธุรกิจเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับ แน่นอนว่าการใช้ชีวิตเนี่ยมันต้องมีเรื่องของการวางแผนอยู่แล้ว ก็คือไม่ว่าจะเป็นการวางแผนในการใช้จ่ายเงิน เก็บเงิน แล้วก็มาเทรดแล้วก็มาลงทุน สิ่งนี้สำคัญ เพราะว่าแผนเทรดเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือเราต้องจัดการในเรื่องของความเสี่ยงนั่นเองนะครับอันเนี้ยควรจะจัดการเป็นอันดับแรก แล้วก็ในเรื่องของวินัยในการเทรดด้วย ต่อมาข้อที่ 3 เรื่องของความรู้แล้วก็ประสบการณ์ แน่นอนทุกคนมีความรู้ในการเทรดแน่นอน เพราะว่าก่อนที่ตัดสินใจในการลาออกเนี่ยจะต้องมีการศึกษามากในระดับหนึ่งก่อน ที่เราจะมาเริ่มต้นเทรด ถ้าเกิดว่าในช่วงระหว่างที่เราเนี่ยทำงานประจำเราเทรดได้สักระยะหนึ่งปุ๊บแล้วเรารู้สึกว่ามันรายได้เนี่ยมันได้มากกว่างานประจำประมาณ 2-3 เท่าเนี่ยแน่นอนว่าคุณก็อาจจะคิดเรื่องตรงนี้ได้ แต่อาจจะลองทำนี้ไปให้เป็นระยะก่อนสัก 6 เดือน เราเนี่ยจะต้องมีการศึกษาเรื่องของการเทรด การจัดสรรเงิน แล้วก็การคำนวณเรื่องของความเสี่ยง เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเทรดตัวที่เราเนี่ยไม่มีความรู้เนี่ยแน่นอนว่าเราจะเสี่ยงตัวที่เราเนี่ยไม่รู้ตัวด้วย แล้วก็คุณเนี่ยอาจจะเสี่ยงเงินในการเทรดเนี่ยแบบที่คุณไม่รู้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะถ้าเกิดว่าคุณมาเทรดแบบ โดยการพึ่งโชคเนี่ยมันจะไม่ใช้ในเรื่องของความรู้เลย มันจะใช้เรื่องของโชคแทน มันก็จะเหมือนกับนักพนันคนหนึ่งเลยที่มาอยู่ในตลาดนี้นะครับ แล้วคุณก็ถูกกลืนกินโดยคนที่มีความรู้มากกว่าคุณ ส่วนต่อมาเนี่ยข้อที่ 4 ก็คือเรื่องของ mindset นะครับ แน่นอนว่าการเทรดเนี่ยเราเนี่ยเข้ามาในตลาดนี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการเรียนรู้ตลอดเวลานะครับแล้วก็คือว่าเราเนี่ยพอเข้ามาเทรดปุ๊บ คือต่อให้คุณอะเรียนมาแบบว่าแบบใช้วิชาแบบ 10 ปีที่แล้วเนี่ยแล้วมาใช้ในการเทรดเนี่ยมันก็อาจจะยังใช้ได้อยู่ แต่ว่าอย่าลืมว่าตลาดเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอด ก็อย่าลืมที่จะ ฝึกฝนเรียนรู้ตลอดเวลาด้วย เพราะการเทรดเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณก้าวเข้ามาเนี่ยอยากให้ทำใจเรื่องหนึ่งเลยคือเรื่องของการเรียนรู้ตลอดเวลานั่นเองนะครับเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องพัฒนาเรื่องของการเทรดแล้วก็เรื่องของ mindset ต่างๆนานาเยอะมากๆเลยนะครับต้องทำใจเรื่องนี้ให้ได้ก่อนก่อนที่จะตัดสินใจที่จะลาออกนั่นเองนะครับเจฟเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่เคยทำงานประจำมาก่อน แล้วก็ตัดสินใจที่จะลาออกมาเป็น full time trader นั่นเองนะครับก่อนที่เจฟจะลาออกเนี่ยก่อนหน้านี้เจฟฝึกเทรดมาตั้งแต่อายุ 18 แล้วนะครับก็ฝึกเทรดมาประมาณ 3-4 ปีแล้ว แน่นอนว่าผมก็ได้มีการฝึกฝน บางคนอาจจะเริ่มทำงานประจำได้ 1-3 เดือนปุ๊บ แล้วก็ในช่วง 1-3 เดือนเนี่ยคุณได้มีการฝึกฝนเรื่องของการเทรดแล้วแล้วตัดสินใจอยากที่จะลาออกเนี่ยผมอยากให้ทุกคนลองเอา 4 ข้อนี้เนี่ยไปลองพิจารณาดูก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณลาออกไปปุ๊บเนี่ยมันเท่ากับว่าทำให้คุณเนี่ยเหมือนเป็นการเพิ่มความเสี่ยงให้ตัวเองนะครับ เพราะว่าการทำงานประจำเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องที่แย่เลยแต่อยากให้ทุกคนอ่ะศึกษาเข้าใจมันได้อย่างถูกต้องก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจที่จะลาออกนั่นเอง สิ่งสุดท้ายที่เจ๊อยากฝากก็คือ โชคคือการเตรียมตัวที่ดีแล้วไม่ใช่คำว่าโอกาส จงทำตัวพร้อมรับโอกาสที่จะเข้ามาหาคุณในอนาคต ที่สำคัญเลยก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนของคุณเนี่ยได้ดูกันนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งไว้ด้วยนะครับ และคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวมาติดตามกัน